สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ พระบ้านทั่วไทย อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งนะครับพี่นะครับ วันนี้นะครับเก่าๆสวยๆนะครับ ได้มาใหม่ๆเลยนะครับพี่นะ อ่ะองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเกศเอียงนะครับ เนี่ยครับได้เก่าๆบ้านๆนะครับ พี่ดูครับนี่ดูด้านหลังครับนี่ เก่าๆเลยพี่องค์นี้ครับ ดูนะพี่เก่ามากเลยนะครับ นี่พี่ดูดิเก่ากึกเลยครับนี่รอยหนอนด้นปูไต่ครับ ด้านหลังมีรอยแยะออกนะครับ นี่ครับโอ้โหเก่ามากเลยครับพี่ดูดิเห็นไหมครับ นี่ครับองค์แรกนะครับ นี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ พี่ เนื้อแตกลายงาเนื้อแกร่งเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งบูชา เอฟ ซี อยู่ที่ห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ นะครับ เปิดแบ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่เนื้อแกร่งนะครับ แก่ปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ดูครับมีมวลสารเห็นไหมครับเนี่ย อ่านี่ครับ เม็ดมวลสารเต็มเลยนะพี่นะดูนะครับนี่เม็ดมวลสารเต็มเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ด้านด้านบนนี่มีเม็ดซุ้มกอด้วยครับ เนื้อแกร่งเก่าเลยครับพี่ นี่ครับ เนื้อแกร่งเก่าเลยนะครับนะนี่นะครับ นี่ครับ อ่าองค์ที่สองนะครับ เปิดแบ่ง เอฟ ซี อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับนะรวมส่งนะครับ อ่าต่อมาองค์ที่สามนะครับ เป็นพิมพ์เสียดมนะครับ องค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับนะ นี่ครับโอ้โหดูดิดูเนื้อดิพี่นะเนื้อแก่งเกลาเลยครับ แตกลายงายุบย่นย่อเลยครับ พี่องค์นี้นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับเขาเรียกองค์เสียดมนะครับ องค์พิมพ์เสียดมนะครับ นี่ครับมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงขึ้นเลยครับ นี่ครับโอ้โห สวยๆเลยพี่ๆดูนะครับนะ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับอ่านี่ครับเปิดแบ่ง เอฟ ซี ห้าร้อยบาทนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยหกชั้นอกตันนะครับหกชั้นอกตันนะครับนี่ หกชั้นอกตันนะครับ พี่ดูนะครับนี่เนื้อแกร่งเลยครับ นี่ครับ เนื้อแกร่งเก่าเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อแกร่งเก่าเลยนะครับนี่ อ่าเนื้อแกร่งเก่าเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อแกร่งเก่าเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์หกชั้นอกตันนะครับวัดเกศชัยโยนะครับ โอ้โหสวยมากเลยครับแบ่งปัน ห้าร้อยบาทนะครับพี่นะแบ่งปันห้าร้อยนะครับ องค์นี้นะครับนี่เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับองค์นี้ครับนิยมนะครับนะเจ็ดชั้นนิยมนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ อ่าเนื้อเก่าถึงยุคเลยครับดูครับนี่ นี่ครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยครับดูครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมากๆเลยครับพี่นะสวยมากๆเลยครับนี่นะครับแบ่งปันห้าร้อยนะครับ องค์ถัดมานะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดโพเกียบนะครับนี่พิมพ์ หกชั้นนะครับอกตลอดนะครับหกชั้นอกตลอดนะครับนี่ เป็นสมเด็จกุวัดโพเกียบนะครับสังเกตนะครับว่าวัดโพเกียบเนี่ยจะมีตำหนิไว้ให้ดูที่นี่ครับเห็นไหม ขีดนี้เห็นไหมเห็นขีดนี้ไหม เนี่ยขีดนี้ครับนะวัดโพเกียบ มีทุกองค์นะพี่นะวัดโพเกียบเนี่ยจะมีขีดนี้นะครับนะ อ่านี่ซึ่งจะต่างจากวัด เกศไชโยคือเห็นไหม นี่นะครับ วัดโพเกียบนะครับ นี่สมเด็จโตสร้างปลุกเสก บรรจุกุวัดโพเกียบนะครับ นี่นะด้านหลังเป็นรอยหนอนด้นรอยปูไต่เหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับบูชาห้าร้อยนะครับ องค์ถัดมานะครับ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อสำริดนะครับพระปิดตาเนื้อสำริด หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับวัดหนังนะครับนี่ปิดตาลง อ่าเขาเรียกว่าลง อุดนะครับอุดชันโลงนะครับนี่อุดชันโลงนะครับอุดมวลสารไว้ที่ใต้ฐานนะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดนะครับพี่ นี่ครับเป็นเนื้อสำริดนะครับนะเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อ เนื้อสำริดนะครับปิดตาเนื้อสำริดนะครับนี่ วัดหนังนะครับวัดหนังนะครับ นี่องค์นี้ลงเหมือนจะลงรัก เหมือนลงรักลงชาติมาด้วยครับ นะครับเหมือนลงรักลงชาติมาด้วยครับเนี่ย นี่ครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่นะครับ นี่โอ้โหลงรักลงชาติเก่ามาเลยครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่แบ่งปันกันนะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับพี่นี่ครับ อ่าปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับ นี่ครับ นี่ครับ พระปิดตานะครับพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกรักครับ รักเก่ามากครับมันเลยครับองค์นี้มันเลยพี่นะ ปิดตาองค์นี้มันเลยพี่นะนี่ นะครับ นี่มันเลยนะพี่องค์นี้นะปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ บางคนเล่นเป็นหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับนะบางคนเล่นเป็นหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบได้เลยนะครับนะ อ่านะครับนี่ นะครับ นี่ครับ สวยมากครับเอาแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทนะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับนี่ตอนนี้กำลังดังเลยนะครับองค์นี้ได้บ้านๆมาเลยนะพี่นะเขาเรียกว่าพระพุทโธพิมพ์ใหญ่แม่ชีบุญเรือนนะครับพี่นะ ลงรักปิดทองเก่ามาเลยนะครับพี่นะครับ นี่ ลงรักปิดทองเก่านะครับพี่นะลงรักปิดทองเก่านะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่แม่ชีบุญเรือนนะครับพี่นะ พระพุทโธพิมพ์ใหญ่แม่ชีบุญเรือนนะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับนี่เป็น หมากทุยนะครับเขาเรียกว่าหมากทุยนะครับพี่ นี่ครับรักแดงๆเลยพี่นะรักแดงๆเลย นี่เขาเรียกว่าหมากทุยหลวงปู่รอดนะครับหลวงปู่รอด นะครับหลวงปู่รอดนะครับ อันนี้นะครับ มีอยู่สองเกจิที่สามารถ นำไปเขาเรียกว่านำไปแบบบูชาได้นะครับนะจะมีหลวงปู่รอดวัดนายโลง กับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนะนี่ครับ นี่นะครับนะองค์นี้นะครับแล้วแต่พี่ๆนะครับว่า ดูว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมหรือหลวงปู่รอดนะครับมีสองท่านนี้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ แบบนี้รักแบบนี้ผมผมจะมองว่าเป็นของหลวงปู่รอดนะครับนะอ่าเอาแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็ได้เหรียญมาสองเหรียญพี่นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะครับเขาเรียกว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะพี่นะ นี่เขาเรียกเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับได้มาสองเหรียญเลยเดิมๆเลยนะสวยๆเลยนะพี่ นะครับเหรียญแรกเนี่ยนะครับ อาจจะไม่มีห่วงนะครับนะนี่ มีห่วงกับไม่มีห่วงแบบนี้นะครับ แต่สวยเดิมเลยนะพี่นะเดิมๆบ้านๆเลยพี่ดูครับนี่ลมดำเดิมๆเลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วกับหลวงพ่อเจริญนะครับปลุกเสกนะครับ ตามตำนานเนี่ยโบสถ์ลั่นเลยนะครับนะโบสถ์เนี่ยคือเหมือนแผ่นดินไหวเลยนะครับนะ โบสถ์ลั่นดังเปี้ยเปี้ยเลยนะครับนะอ่านี่เหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะครับ อ่านี่นะครับพี่นะครับเหรียญละแปดร้อยบาทนะครับ อ่านี่เหรียญที่สองนะครับจะมีห่วงนะครับนะมีห่วง นี่นะครับจะมีห่วงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าเหรียญละแปดร้อยบาทนะครับ นี่ครับองค์ต่อมานะครับเป็นครุฑใหญ่นะครับ นี่ หลวงพ่อปานพิมพ์ครุฑใหญ่นะครับพี่หลวงพ่อปานพิมพ์ครุฑใหญ่นะครับอุดผงนะครับพี่ดูครับ นี่พ่อปานพิมพ์ครุฑใหญ่นะครับ อุดผงนะครับโอ้โหเก่าๆเลยพี่พี่ นี่ครับเก่าๆบ้านๆเลยครับพี่นะดูครับนี่ นี่ครับสวยๆเก่าๆบ้านๆนะครับแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นี่ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ นี่ครับ เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับพี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับแบ่งปันนะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่นะครับ นี่ครับปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะครับพี่นะ อ่านี่ครับดูครับเขาเขียนไว้เห็นไหม คนโบราณเนี่ยพี่เห็นไหม สองสี่หก หกห้านะครับเนี่ยสองสี่หกห้าแต่ว่าตัวเลขมันกลับนะพี่นะเห็นไหม อ่านี่ครับโอ้โห ประหลอดขึ้นเลยครับนะดูผิวนะนี่ตะกั่วประหลอดขึ้นเลยครับ นี่โหดูรอยจานครับนี่เห็นไหมนี่ ดูรอยจานหลวงปู่สุขครับเห็นไหมครับนี่เดิมๆบ้านๆเลยครับประหลอดขึ้นเลย นี่สวยมากครับนี่โอ้โหนะครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับแบ่งปันนะครับ แล้วก็ได้นี่ครับงาแกะนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่พี่ดูครับ งาแกะสิงรูปหัวใจหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับพี่พี่โอ้โหดูครับ สิงหลวงพ่อเดิมครับศิลปะนี่สวยมากเลยครับดูครับ งาแกะนะครับงาแกะนะครับ นี่ครับงานะครับนี่ หลวงพ่อเดิมนะครับวัด หนองโพนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์นะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญเต่าเปิดโลกนะครับเหรียญเต่าเปิดโลกนะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับปี สามเจ็ดนะครับนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยออกปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญเต่าเปิดโลกนะครับมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ครับเหรียญเต่าเปิดโลกเปิดดวง นะครับสวยๆเลยครับนี่หลวงปู่หลิวเสกนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญนะครับเหรียญ อ่า เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยปีสองสี่เจ็ดเก้านะครับ นะห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนะครับด้านหลังเป็นเสือนะครับ อ่าด้านหลังเป็นยันเสือเก่าๆเลยนะครับเก่ามากเหรียญนี้ครับ นี่ครับเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะครับเหรียญนี้เอา เอาห้าร้อยบาทพี่นะครับน้องขอห้าร้อยบาทครับพี่นะ นี่เหรียญเก่านะครับพี่เนี่ยเหรียญโอ้โหเก่ามากเลยครับเนี่ยผมเอาแปรงปัดนะครับเป็นฝุ่นเป็นสนิมมากันแบบนี้เลยนะครับนะ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญดวงสมภพ หลวงพ่อมงคลมุนีนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ เหรียญเขาเรียกว่าเหรียญหนุนดวงนะครับนะปีสองสี่เก้าเก้านะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะพี่นะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ปลุกเสกครับปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับพี่นะครับองค์นี้นะครับ ผมแบ่งปันให้สมาชิก เอฟ ซี นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่นะห้าร้อยบาทนะครับ นะครับเหรียญต่อมานะครับนี่มาบ้านเดียวกันเลยเหรียญเก่ามาก นะครับเหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักนะครับพี่ อ่านี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักนะครับพี่ นะครับไม่ทราบว่า พี่ๆจะรู้จักกันหรือเปล่านะครับนะนี่เห็นว่าเก่าดีนะครับตรงนี้นะ นี่หลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักนะหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักเหรียญนี้เลยพี่ นะครับแบ่งปัน เอฟ ซี ที่รู้จักนะกันนะครับนะท่านใดไม่รู้จักก็ผ่านได้เลยนะครับ อันนี้ใครรู้จักปิดได้เลยนะครับหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักองค์นี้น้องขอ ห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญวันศุกร์นะครับเหรียญวันศุกร์นะครับ หลวงพ่อใจวัดเสด็จนะครับเขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับ เหรียญวันศุกร์นะครับพี่นะเหรียญวันศุกร์หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับนี่ เหรียญหลวงปู่ใจวัดเสด็จเห็นไหมครับเส้นขนแมววิ่งเต็มเหรียญเลยครับเห็นไหม อ่านี่เส้นน้ำตกเส้นขนแมววิ่งเลยครับเห็นไหมเราตะแคงเหรียญนี่เห็นเลยครับเห็นไหม อ่าเนี่ยครับนี่ครับ อ่าเหรียญหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับพี่นะนี่สภาพเก่านะครับนะ อ่านี่เหรียญเส้นวิ่งเลยครับนะแบ่งปันห้าร้อยนะครับ ราคาห้าร้อยนี่รวมส่งแล้วนะครับเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับจ่ายห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมปีปีสองห้าสองสองนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญบูรณะวัดพระ ธาตุศพฝางนะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับพี่นะครับ อ่าเหรียญนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะสร้างปลุกเสกนะครับนี่นะครับ อ่าห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ปีศูนย์สามนะครับปีศูนย์สามหรือปีสองพันห้าร้อยเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับนะ เป็นเหรียญฉันพระทหารนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับพี่รุ่นแรกเหมือนกันนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญหน้าท่านรุ่นแรกเลยนะครับสวยเก่าเลยครับเหรียญนี้เอาห้าร้อยนะครับ แล้วก็ได้เหรียญนี้มาด้วยครับนี่เหรียญบ้านเดียวกันเลยอยู่ก้นกระป๋องเลยนะครับ เหรียญพระโพธิสัตว์พังพการนะครับเหรียญพระโพธิสัตว์พังพการนะครับ นี่ครับ นี่ครับหรือเขาเรียกว่าเหรียญ อ่าเหรียญจตุคามนะครับเหรียญพังพการนะครับ ปีสามศูนย์นะครับหลวง อ่าเขาเรียกว่าหลวง ขุนพันธรักษ์ราชเดชปลุกเสกนะครับ นี่ครับเหรียญ พังพการนะครับปีสามศูนย์นะครับ นะครับต่อมาครับนี่เหรียญหลวงพ่อตัดวัดชายนาครับพี่นี่โอ้โหสมัยก่อนนี่ดังมากครับ สุดยอดเลยครับเป็นอีกหนึ่งตอนเล่นพระใหม่ๆเนี่ยนะครับผมเนี่ย นะครับได้มีโอกาสเช่าเหรียญหลวงพ่อตัดวัดชายนามานะครับพี่นะ นี่ อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญน่าจะเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สามแล้วที่ได้เนี่ยนะครับ นะครับหลวงพ่อตัดวัดชายนานะพี่นะ รุ่นแรกนะครับปีหนึ่งแปดนะครับนี่ นะครับเป็นเหรียญฉลองมณศักดิ์เจ้าวาดวัดชายนาปีหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับอ่าแบ่งปันห้าร้อยนะครับ นะครับแล้วก็นี่ครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองห้าสองสอง พิมพ์บัวใหญ่นะครับพิมพ์บัวใหญ่นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงพิมพ์บัวใหญ่นะครับ อ่ารุ่น มาอะไรนะมาตาปิภูมินะครับ นี่ครับมาตา ปิตุภูมินะครับมาตาปิตุภูมินะครับ เหรียญนี้ออกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเหรียญนี้ไปออกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่นะครับ แต่ว่า หลวงพ่อสุดวัดกาหลงสร้างและปลุกเสกถวายนะครับ นี่นะครับเอาห้าร้อยนะครับ เหรียญเก่าๆพระบ้านๆนะครับพี่ นี่ โอ้โหเหรียญหลวงพ่อฉุย นะครับเก่ามากพี่ดูครับนี่เก่ามากเลยครับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้านะครับ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับห่วงเชื่อมสภาพเก่า นะครับเก่ามากครับเก่ามากๆเลยนะครับนะแบ่งปันแล้วกันนะครับนะแบ่งปันห้าร้อยนะครับ นี่นี่นี่ดูพี่ดูครับแต่ละเหรียญครับหลวงพ่อขาววัดหลักสี่รุ่นแรกปีสองสี่หกเก้านะครับ นี่เหรียญเก่ามากคือเป็นสนิมเลยครับคือเหรียญเขาเนี่ยนะครับ อยู่ในกระป๋องยาครับนะกระป๋องยานะครับ เก่ามากครับนะครับ เนี่ยครับเก่าจริงครับโอ้โหดูเหรียญดิพี่นะครับเหรียญห่วงเชื่อมเลยครับหลวงพ่อขาววัดหลักสี่ แบ่งปันห้าร้อยนะครับ แล้วก็เหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับปีหนึ่งแปดนะครับนี่ เหรียญเสมาพัดยศนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับพี่นะนี่ครับแบ่งปันนะครับห้าร้อยนะครับ นะครับเหรียญต่อมาครับนี่โหดูเลยพี่เหรียญเก่ากึกเลยครับพี่นี่ ดูครับเส้นคมมากเลยครับนี่เส้นใต้ฐานนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่นะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ นี่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่พี่ดูครับนี่โอ้โหเก่ามากเลยครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับนี่นะครับ แบ่งปันนะครับห้าร้อยนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ครับนี่โอ้โหเป็นเหรียญพระเกจิรุ่นแรกๆเลยนะครับนี่ หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่นะครับรุ่นแรกนะครับ นี่หลวงพ่อพุ่มวัดบางโครุ่นแรกนะครับ โอ้โหเก่ากึกเลยครับพี่นะ เก่ามากครับนี่ห่วงเชื่อมนะครับเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโครุ่นแรกนะครับ นะครับแบ่งปันห้าร้อยนะครับ รายการสุดท้ายนี่พี่ดูครับองค์นี้โอ้โหมันจัดเลยครับมันมากครับตะกรุดดอกนี้ รักเก่าๆแดงๆเลยครับนี่ดูครับดูรักเก่าๆเลยครับนี่นะครับ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับตะกรุดเขาเรียกว่า เป็นตะกรุดมงคลโสรสนะครับพี่นะ เป็นตะกรุดมงคลโสรสหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับดอกนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ รวมส่งนะครับ อ่ะช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับสนใจติดต่อแอดไลน์หรือโทรได้เลยนะครับ วันนี้นะครับต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ